จังใดเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับทาง อำเภอพุทไธสงกาอย่าลืมพี่น้องแวะนะครับ สักการะกราบไหว้ขอพรจากองค์พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ของเฮานะครับ ซึ่ง ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ความศรัทธาของ พี่น้องปองปายนั้นแล้วนะครับ พี่น้องก็ลองหาข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้นะครับว่าประวัติความเป็นมาขององค์พระเจ้าใหญ่นั้นเป็นมาจังใดเนาะครับเนาะ บรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ก็สิมีลูกมีหลานที่ ไปเฮ็ดงานอยู่ ทางอื่นทางไกลนะครับกลับมาบ้านเฮานะครับในช่วง บุญออกพรรษานะครับ ก็สิมีการจัดงาน นะครับ ซึ่งมื้ออื่นก็สิช่วงเช้าก็สิมีการตักบาตรเทโวเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เป็นบรรยากาศของ ลูกหลาน คนบ้านเฮาครับกลับมาบ้านก็มากราบไหว้ขอพร นะครับแล้วก็มาถ่ายรูป นะครับมาเบิ่งบักโฮงยักษ์นะครับประดับประดาอย่างสวยงาม นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับผมพี่น้อง แม่นผู้ใด อยากสิมาเที่ยวมาแวะมาชมความสวยงามนะครับ ในทุกๆปีเนาะครับเนาะช่วงออกพรรษานะครับก็สิมี จัดกิจกรรมจังซี่แหละครับผมในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับคันผู้ใดแวะผ่านไปผ่านมาก็เยี่ยมชมได้ และอีกที่สำคัญนะครับบุญเดือน3ของเฮาครับพี่น้อง นะครับ พอกันอีกที่หนึ่งนะครับเฮาก็สิมีงานเป็นงานกาชาดประจำปีของวัดหงษ์นะครับให้ สาธุชนคนทั่วไปได้มากราบไหว้สักการะและก็ปิดทอง นะครับองค์พระเจ้าใหญ่ของเฮาเป็นประจำทุกๆปีในช่วง บุญเดือน3เนาะพี่น้องเนาะ กาสิคาบเกี่ยวกันกับช่วง งานเทศกาลของพระธาตุนาดุล นะครับเพราะฉะนั้นคันผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะเที่ยวนะครับทั้งสองงานนำกันได้เลยนะครับคันผู้ใดเป็นสายนักบุญสายหยัง นะครับนี่ก็เป็นบริเวณภายในโบสถ์ที่ประดิษฐานองค์พระเจ้าใหญ่นะครับที่มีจีวร สีเหลืองอยู่นะครับ ส่วนภาพนี้พี่น้องเป็นนอแรดนะครับที่แกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับเป็นของเก่าของแก่นะครับชื่อหมู่บ้านก็ตั้งตามนี่แหละครับเนาะ ครับจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบรรยากาศ นะครับ การ เที่ยวงานเบิ่งบักโฮงยักษ์ออกพรรษาของ พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ในปีนี้นะครับพบพ้อกันในคลิปหน้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคันผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อีกเช่นเคยครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวมาไหว้กัน นะครับ จังใดก็ขอให้ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอพรจาก องค์พระเจ้าใหญ่นะครับช่วยดลบันดาลให้ทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ